นายกคุมเกมชายแดนไทยกัมพูชา เปิดศึก เปิดสนามบินเตโช ท้าชนทุกฝ่าย เสียงระเบิดทางการเมืองและความมั่นคงดังสนั่นชายแดนไทยกัมพูชาในรอบสัปดาห์นี้ ทุกสายตาและทุกคำถามล้วนพุ่งตรงมาที่นายกรัฐมนตรีคนปัจจุบัน ซึ่งต้องแบกรับบทบาท ผู้บัญชาการสูงสุดในการปกป้องอธิปไตยไทยอย่างเต็มตัว เริ่มจากการประชุมฉุกเฉินที่ตึกไทยคู่ฟ้า เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคมที่ผ่านมา นายกได้เรียกทุกฝ่ายความมั่นคงมาประชุมร่วม ทั้งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ผู้บัญชาการเหล่าทัพ และเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงทุกระดับ เพื่อเคลียร์ปัญหาพื้นที่ชายแดนและพื้นที่บ้านหนองจานจังหวัดสระแก้ว พร้อมสรุปผลการประชุมระหว่างประเทศ สี่ ฝ่าย สหรัฐมาเลเซีย ไทย กัมพูชา ก่อนนำไปสู่การเตรียมการประชุมคณะกรรมการร่วม จี บี ซี และ เจ บี ซี ในวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด ตุลาคมนี้ ซึ่งอาจปูทางไปสู่การลงนามสันติภาพไทยกัมพูชา ในเวทีอาเซียนที่ประเทศมาเลเซียในวันที่ ยี่สิบหกถึงยี่สิบแปด ตุลาคมนี้ แน่นอนว่าการประชุมครั้งนี้ถือเป็นการเข้าประชุมครั้งแรกในฐานะผอ.รมนของนายกเอง โดยถือเป็นการมอบนโยบายฝ่ายบริหารอย่างเต็มรูปแบบ ให้แน่ชัดว่าการคุ้มครองอธิปไตยไทยไม่ใช่เรื่องเล่นๆ บิ๊กกุ้ม ชี้นายกคือผู้รับผิดชอบอันดับหนึ่ง พลโทบุญสิน ภาคกลาง อดีตแม่ทัพภาคสอง ซึ่งวันนี้ไปบรรยายพิเศษที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลกรุงเทพ ในหัวข้อ จริงจากชายแดน พิทักษ์ผืนแผ่นดินไทย กล่าวอย่างชัดเจนว่า ทุกคนมีหน้าที่ แต่ผู้มีความรับผิดชอบอันดับหนึ่ง คือนายกรัฐมนตรี ต้องสั่งการผ่านทุกกระทรวงให้ชัดเจน ไม่มีข้อแม้ ไม่ปล่อยให้ใครละเมิดอธิปไตยไทยได้ บิ๊กกุ้งเน้นย้ำถึงความจริงบนชายแดนว่า การรุกล้ำของฝั่งกัมพูชาที่ถือปืนและเข้ายึดพื้นที่ไทย เป็นสิ่งที่ต้องจัดการทันทีและเหมาะสม พร้อมเรียกร้องให้ประชาชนให้กำลังใจทหารและเจ้าหน้าที่ทุกคนที่ต้องรับผิดชอบภารกิจนี้ ฝั่งกัมพูชาเปิดเกมแข็ง สนามบินเตโช เปิดตัวอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ ยี่สิบ ตุลาคมที่ผ่านมา นายกฮุนมาเน็ตเดินทางมาเป็นประธานในพิธี และกล่าวสุนทรพจน์สะท้อนชัดเจนว่า ประเทศเราไม่เคยรุกล้ำอธิปไตยใคร และจะไม่ยอมให้ใครมาละเมิดอธิปไตยเรา รันเวย์ยาว สี่ กิโลเมตร ถือเป็นสัญลักษณ์ความภาคภูมิใจแห่งชาติของกัมพูชา และยังเป็นสัญญาณแซะไทยอย่างชัดเจน นี่คือบทพิสูจน์ชัดเจนว่าเกมชายแดนไม่ใช่การเจรจาบนโต๊ะ แต่เป็นการต่อสู้ทางยุทธศาสตร์และสัญลักษณ์อำนาจ มวลชนลุกขึ้นทวงความยุติธรรม พร้อมกันนี้ กลุ่มคณะรวมพลังแผ่นดิน เดินทางไปยื่นหนังสือที่กระทรวงการต่างประเทศ เรียกร้อง สาม ข้อหลัก หนึ่ง ยกเลิก เอ็ม โอ ยู สองห้า หนึ่ง สอง ชะลอการเจรจา เจ บี ซี เพราะเกรงว่าเท่ากับยอมรับพฤติกรรมรุกล้ำของกัมพูชา และ สาม ให้จีนและสหรัฐไม่แทรกแซงปัญหาชายแดน ผู้แทนกระทรวงรับหนังสืออย่างเป็นทางการ แต่แน่นอนว่าสายตาประชาชนยังจับจ้องไปที่การตัดสินใจของนายกว่าจะเดินหน้าอย่างไร บทสรุป เกมนี้ไทยต้องชนะด้วยทั้งนโยบายและอำนาจ วันนี้เห็นชัดเจนว่านายกรัฐมนตรีไทยรับผิดชอบสูงสุดในการจัดการความขัดแย้งชายแดนไทยกัมพูชา ทั้งในมิติทางการทหาร การเมือง และการเจรจา ด้านกัมพูชาเองก็ใช้ทุกเครื่องมือสัญลักษณ์อำนาจ เช่น การเปิดสนามบินเตโช เพื่อแสดงความแข็งแกร่ง และมวลชนไทยก็ไม่ยอมหายไปไหน พร้อมทวงความยุติธรรมและความชัดเจนจากรัฐ นี่คือสงครามทางยุทธศาสตร์แบบครบเครื่อง เกมชายแดนไทยกัมพูชาตอนนี้ ทุกสายตาจับจ้องที่นายกว่าจะสั่งการและผลักดันอำนาจไทยให้ชัดเจนอย่างไร เพื่อปกป้องผืนแผ่นดินไทย สรุปได้คำเดียวว่า เกมชายแดนนี้ไม่ใช่เรื่องเล่นๆ ทุกการเคลื่อนไหวมีค่า ทุกตัดสินใจมีผล และนายกคือผู้ถือบังเหียนสูงสุด
และเมื่อเกมชายแดนเริ่มเข้มข้นขึ้น ความกดดันต่อนายกก็ยิ่งสูงขึ้นเป็นทวีคูณ ทุกสายตาไม่ได้จับอยู่แค่บนโต๊ะเจรจา แต่จ้องไปยังแผนที่จริงบนพื้นดิน การถือครองพื้นที่บ้านหนองจาน จังหวัดสระแก้ว เป็นเหมือนสัญลักษณ์ของอำนาจและศักดิ์ศรีชาติไทย พลทบุญสินเน้นย้ำชัดเจนว่าไม่มีใครสามารถรุกล้ำโดยไม่ถูกตอบโต้ การผลักดันให้ชาวกัมพูชาออกจากพื้นที่ไทย ไม่ได้หมายถึงการใช้อาวุธเพียงอย่างเดียว แต่เป็นการแสดงความเด็ดขาดของรัฐไทย ผ่านนโยบาย การสั่งการและการประสานงานของทุกหน่วยงาน ความชัดเจนนี้คือสิ่งที่ทำให้ศักดิ์ศรีชาติไม่ถูกตั้งคำถาม สัญญาณแรง สนามบินเตโช แผนที่ และการเมืองสัญลักษณ์ ในขณะที่ไทยเตรียมเต็มกำลังทางการเมืองและทหาร กัมพูชาก็ส่งสัญญาณชัดเจนด้วยสนามบินเตโช ที่รันเวย์ยาว สี่ กิโลเมตร เป็นมากกว่าโครงสร้างพื้นฐาน แต่เป็นสัญลักษณ์ของอำนาจและความไม่ยอมแพ้ สุนทรพจน์ของนายกฮุนมาเนตเปรียบเสมือนการปักธงท้าทายไทย แต่ก็เป็นโอกาสให้ไทยแสดงความเด็ดขาดบนทั้งโต๊ะเจรจาและพื้นที่จริง การเมืองชายแดนไม่ได้จบแค่เอกสาร เอ็ม โอ ยู หรือการประชุม เจ บี ซี แต่หมายถึงการรักษาผืนแผ่นดินไทยทุกตารางเมตร มวลชนตื่นตัว เสียงประชาชนคือแรงกดดัน ไม่ใช่แค่ฝ่ายการเมืองและทหารที่เคลื่อนไหว กลุ่มคณะรวมพลังแผ่นดิน ยืนยันชัดเจนว่าประชาชนไทยไม่ยอมให้การเจรจาใด เท่ากับยอมรับความรุกล้ำของกัมพูชา การยื่นหนังสือต่อกระทรวงการต่างประเทศ และเรียกร้องให้ชะลอการประชุม เจ บี ซี เป็นสัญญาณว่าประชาชนคือแรงสนับสนุน และแรงกดดันไปพร้อมกัน นี่คือความจริงของสงครามชายแดนไทยกัมพูชา รัฐบาลต้องแสดงความเด็ดขาดทางการทหารและนโยบาย ประชาชนคอยจับตาและสร้างแรงกดดันให้การตัดสินใจมีความชอบธรรม คู่กรณีต้องเข้าใจว่าการละเมิดอธิปไตยไทยมีผลตอบสนองแน่นอน เกมใหญ่ยังไม่จบ นายกคือผู้นำสูงสุด สิ่งที่เกิดขึ้นในช่วงนี้เป็นบททดสอบสูงสุดของความเป็นผู้นำ นายกต้องบริหารเกมหลายชั้นพร้อมกัน การประชุม จี บี ซี เจ บี ซี เพื่อเคลียร์ปัญหาชายแดนในเชิงการทูต การสั่งการผ่านทุกกระทรวงและหน่วยงานทหาร เพื่อผลักดันความมั่นคง การรับฟังและประสานกับประชาชน เพื่อรักษาความชอบธรรมทางสังคม นี่ไม่ใช่แค่เรื่องการเจรจาหรือสนามบินเตโช แต่เป็นสงครามยุทธศาสตร์เต็มรูปแบบ ทุกการเคลื่อนไหวเป็นตัวกำหนดศักดิ์ศรีและอำนาจไทย บทสรุปสุดท้าย เกมชายแดนไทยกัมพูชาไม่ได้เป็นเรื่องของโต๊ะเจรจาเพียงอย่างเดียว แต่เป็นเกมสัญลักษณ์ อำนาจและยุทธศาสตร์ที่ทุกฝ่ายจับตา ไทยต้องชัดเจน กัมพูชาส่งสัญญาณท้าทาย ประชาชนจับตามองทุกขั้นตอน และที่สำคัญที่สุด นายกรัฐมนตรีคือผู้ถือบังเหียนสูงสุด ทุกการตัดสินใจ ทุกคำสั่ง ทุกการเคลื่อนไหว คือตัวชี้ชะตาผืนแผ่นดินไทย นี่คือสงครามยุทธศาสตร์ที่แท้จริง และทุกสายตาในประเทศกำลังจับจ้อง นายกจะเดินเกมต่ออย่างไร เพื่อชัยชนะของไทย เขียนโดย เฮียเหลา นักวิเคราะห์ความมั่นคง นักเล่าเรื่องชายแดน ผู้เสพยุทธการเป็นอาหารเช้า อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ แล้วเรามาเจอกันใหม่ทุกเหตุการณ์ที่น่าสนใจ เฮียเหลา เสิร์ฟทุกข่าว สะเทือนทุกอารมณ์ สวัสดีครับ